มันจะเยอะไปไหนเนี่ยเดินไปทางไหนก็มีแต่รถก็มีแต่รถอ๋อแม่เจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะจ้าจ๋ากลับมาแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ น้องจ้าจ๋าได้มีโอกาสนะคะ ได้จังหวะเวลาว่างตรงกันกับน้องตะกล้องพอดีได้คิวพอดีนะคะ วันนี้ก็เลยพามาชมรถเข้าใหม่ของโกดังสามว่าจะมีรถรุ่นไหนบ้างนะคะ ที่จะตอบโจทย์แล้วก็รอส่งมอบนะคะ ให้ทันลูกค้าที่จะเอารถกลับบ้านช่วงปีใหม่นี้ไม่ควรพลาดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บอกเลยตัวเลือกเยอะจุกๆแน่นอน มาไม่มีผิดหวังเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มนะคะ รายละเอียดกับจ้าจ๋าได้เลย ไปชมกันเลย ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องจ้าจ๋าอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าเจอจ้าจ๋าเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นรถกระบะนะคะ ที่ลูกค้ากำลังติดตามบริษัทเพชรยนต์แล้วก็จะเห็นน้องจ้าจ๋าจากคุณหน้าคุณตานะคะ ในการรีวิวรถกระบะ วันนี้นะคะ โอกาสดีแล้วก็จะพามาชมรถเข้าใหม่ที่ทั้งยังไม่ได้ล้าง ทั้งล้างเสร็จแล้ว ทั้งรอปล่อย ทั้งติดจองรอส่งมอบนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครอยากจะออกรถฟรีดาวน์ไปผ่อนอีกทีปีหน้า คลิปนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เราจะเริ่มต้นจากคันไหนกันดี เพราะว่าตัวรถเยอะเนี่ย ตัวเลือกเยอะมากๆ จนจ้าจ๋าก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยจะพาลูกค้าไปดูรุ่นไหนดีนะคะ อย่างเช่นรีโวเนี่ยนะคะ ราคาสุดพิเศษนะคะ และที่สำคัญถ้าเป็นตัวยกสูงของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกียร์ออโต้คันนี้นะ มาในราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น นะ ได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ บอกเลยสีนี้หายากนะ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะคะ คันนี้ใครที่อยากได้รถสภาพสวยๆนะคะ จ้าจ๋าจะพาชมแบบไวๆเลยนะคะ ว่าคันไหนที่สวยแล้วก็มีรุ่นไหนที่ลูกค้ากำลังเลงอยู่แล้วก็อยากได้พอดีนะคะ นี่อีกหนึ่งรุ่นนะคะสำหรับพี่นาวาร่านะคะเจ้าพ่อตลาดวายแบรนด์รองที่ขายดีที่สุดของจ้าจ๋าเลยก็จะเป็นนาวาร่านะคะ ใครที่เป็นสาวกนาวาร่านะคะ นึกถึงน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ คันนี้นะบอกเลยราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ สองหมื่นสองพัน เท่านั้น เอ้ย สามหมื่นสองพัน แล้วบอกไว้ก่อนว่าคันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นรถของน้องจ๋ารอปล่อยเอง <laughs> รอปล่อยแล้วแล้วรอเจ้าของรถมาเนี่ยปุ๊บนะ ลูกค้าจองไม่เห็นรถนะ แต่ว่าจะรอรับรถและผ่านเรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามีอีกคันอื่นอยู่นะ มีอีกคันอื่น แล้วก็อีกคันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรถตัวที่ขายดีนะคะ เพราะว่าราคาป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม นะ คันนี้ป้ายแดง หกแปดเก้า ตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร วารันตีศูนย์เหลือหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะ คันนี้นะ อ่ะ ลูกค้าถ้าใครสนใจคันไหนนะ ถ้าเห็นและสะดุดตานะ แคปทะเบียนไว้เลยนะคะ แคปทะเบียนไว้แล้วก็ทักหาจ้าจ๋า ทักหาน้องแอดมิน แล้วก็บอกว่าดูคลิปจ้าจ๋ามานะ เดี๋ยวน้องจ๋าดูแลเคสให้ ดูแลเคสเองนะคะ เดี๋ยวช่วยแก้ไขปัญหาให้ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับนาวาร่า สองจุดห้า Black Edition ตัวแคปจ้าจ๋าก็มี แต่เขาบอกไว้ก่อนนะคะ แคป Black Edition นะ จะมีแค่เกียร์ manual นะคะ ตัวแคปราคาถูกนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเอง อย่างเช่นคันนี้เนี่ยนะคะ ปี สองพั พันสิบเก้า นะ ราคาแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ซึ่งลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน ได้รถสายแบกสายลุยสายแกร่งไปใช้ทนนะคะ ค่า maintenance ดูแลง่ายไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็ใช้คุ้มๆจุกๆอีก สิบ ปีก็คุ้มค่าแน่นอนนะ กับคันนี้สีแดงเผื่อใครชอบสีแดงนะคะ สีดำก็มีสีเทาดำก็มีนะ อ่ะแล้วก็ถ้าอยากเห็นสีแดงแล้วไม่อยากได้แคป ถ้าอยากได้สี่ประตูจ้าจ๋าก็มีคันนี้ให้นะ โอ้ยสมามันแน่นแท้เนาะมันแน่นแท้เนาะรถเพชรยนต์เหรอเนี่ย เอออ่ะคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์หกหมื่นห้า ไมล์หกหมื่นห้านะคะคันนี้นะจำทะเบียนไว้เลยนะคะจำทะเบียนแคปทะเบียนไว้เลย เป็นเกียร์ manual สี่ประตูนะคะ สองจุดห้า E Black Edition ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มก็จะเป็นรุ่นนาวาร่านี่แหละที่ขายดีมากๆ เพราะว่าราคามันไม่แรงปีใหม่ไม่น้อยนะคะ แต่ใครไม่ชอบแบรนด์หลัก เอ้ยแต่ใครไม่ชอบแบรนด์รอง ผมจะเอาแบรนด์หลัก ผมจะเอาโตโยต้ารีโวชอบหน้ามันหล่อดีนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้นะคะ บอกเลยว่า เพิ่งเข้านะคะเพิ่งเข้าเนี่ย แต่ว่าราคาดูจากแล้วนะคะ สี่แปดสี่ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไม่ไม่ไม่เจ็ดหมื่น ไม่เจ็ดหมื่นนะคะ ไม่เจ็ดหมื่นถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าจ้าจ๋าบอกรายละเอียดผิดไปต้องขออภัยนะ ก็อาจจะเหลื่อมแค่ไม่กี่แค่หมื่นสองหมื่นโล เพราะว่ารถมันเข้ามาพร้อมกันหลายคัน บางทีจ้าจ๋าอาจจะจำสลับคันกัน เพราะว่าทะเบียนมันไม่เหมือนกันนะอ่ะคันนี้นะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้ปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้พร้อมหลังคาแคลรี่บอยนะคะ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะอุ้ยนาวาร่าสีเทาดำอีกแล้วหนึ่งคันค่ะน้องตะกล้องอุ้ยทำไมเยอะจังเลย แต่จ้าจ๋าจะขายทันน้องๆหรือเปล่า เอฟ ซี ต้องรีบโทรมาหาจ้าจ๋านะ ต้องช่วยจ้าจ๋านะ เออเดี๋ยวบอสบอกว่าถ้ายอดไม่ได้ เค พี ไอ บอสจะไล่หนูออกนะ บอสบอสดูหรือเปล่านะคลิปนี้ไม่รู้ <laughs> อ่ะคันนี้นะคะอีกหนึ่งคันสีเทาดำนะคะ สองจุดห้า E Black Edition ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้าจ๋าบอกเลย เอารถขับกลับก่อนบ้าน เอากลับบ้านก่อน เอาไปโชว์ญาติก่อน แล้วค่อยไปผ่อนค่างวดเดือนมกราหรือเดือนกุมภานะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ แต่รถของเราเนี่ยฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะอ่ะดูสีเทาดำบ้าง เรามาดูขาวบ้างพี่อุ๋มขาวจั๊วขาวแบบมีเสน่ห์นุ่มนวลหน้าหมู คือโฉมนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยได้มีเข้ามานะสำหรับตัวยกสูงนะคะ นานๆจะมีเข้ามาทีนึง แล้วก็คันนี้ก็มาในราคาเพียงอ่าสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันหรอ โอ้ยสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันเอง ดูสิความเท่ของเขาดูสิ อืม คันนี้น่าจะยังไม่มีเจ้าของนะ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของใครเลงอยู่นะ รถของเราเกรด A นะคะ บอกก่อนเลยนะ ตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการก่อนที่จะนำเข้ามานะคะ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลปี สองพันยี่สิบ ค่ะลูกค้า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นได้เกียร์ออโต้นะคันนี้นะได้เกียร์ออโต้นะคะปียี่สิบสวยๆสีขาวมกโฉมหน้าหมูยกสูงออโต้พร้อมหลังคาแคลรี่บอยต่อทะเบียนให้เรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขับ นี่คือความคุ้มค่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะถ้าฟังราคาไม่ทันไม่เป็นไร ทัก inbox เข้ามาลิงก์หรือว่าเบอร์โทรด้านล่าง add ไลน์ด้านล่างนะแล้วก็บอกว่า อยากซื้อกระบะกับน้องจ้าจ๋านะน้องจ้าจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสดูแลเคสเองทุกเคสตั้งแต่ต้นจนจบการจัดไฟแนนซ์ดันส่งมอบและบริการหลังการขายนะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นเนาะ โปรโมชั่นพูดได้ใช่ไหมอ่ามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่จองรถตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมศกนี้นะคะได้ลุ้นรับรางวัลมากกว่ายี่สิบกว่ารางวัลนะคะรางวัลใหญ่สุดก็คือรางวัลลุ้นล้านเลยนะคะลุ้นล้านเลยนะคะอ่ะมาดูอีกคันนึงนะคะสำหรับพี่หน้าหมูตัวเตี้ยของเรานะคะคันนี้น่าจะเป็นเกียร์ manual นะติดจองแล้วหรือเปล่าเห็นป้ายติดจองนะคะแต่ก็ให้ดูติดจองไม่เป็นไรถ้าขายถ้าปล่อยไปแล้วเราก็หาให้ได้คันนี้ก็มาในราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นะก็เป็นรถมือเดียวเหมือนกันไม่น้อยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมไม่หมื่นสามไม่หมื่นสามคันนี้ปีสองพันยี่สิบสอง warranty ศูนย์เหลือค่ะ หรือหนึ่งแสนโล warranty ศูนย์เหลืออีกอ่าเท่าไหร่ปีหน้านะคะอีกปีหน้าแล้วก็เหลือหนึ่งแสนโลแต่ว่าไม่น้อยมากนะคะในราคาแค่แค่นี้ราคาสี่สองเก้าเนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพันแปดร้อย บาทประมาณนี้เอาไปใช้ทำมาหากินต่อยอดธุรกิจเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะ เอ่อนี่ถ้าใครไม่ชอบตัวเตี้ยตัวสูงจ้าจ๋าก็มีคันหนึ่งคันนี้ รู้สึกว่าคันนี้จะราคาดีเหมือนกันอุ๊ยราคาเท่ากันกับคันนี้เลย ราคาเท่ากันกับตัวเมื่อกี้เลยนะคะคันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเก้า แต่ว่ามันได้ตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะคะไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะคะปี สิบเก้า ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คือรถของเราเนี่ยถ้าลูกค้ามาจองคันที่สปาแล้วเนี่ยส่งเสร็จเรียบร้อยลูกค้าก็สามารถขับรถกลับได้เลยแต่ถ้ามาเอารถเพิ่งเข้ามาใหม่ปุ๊บจะขอเวลาเตรียมรถประมาณสองวันนะคะ สองถึงสาม วันขึ้นอยู่กับว่าน้องช่างเขาจะทำทันหรือเปล่านะแต่ทันอยู่แล้วทันอยู่แล้วนะรับรถกลับภายในวันก็ได้นะทันทันอยู่แล้ว มีคันไหนอีกบ้างนะคะถ้าเราดูกระบะแล้วก็จะมีเวลอสเนาะ เวลอสเราก็มีเข้ามาไม่ตัวสมาร์ทนะเวลอสตัวท็อปสีดำเราก็มีหรือว่าจะป้ายแดงก็มีนะป้ายแดงก็มีขายนะคะป้ายแดง ป้ายแดงก็มีขายไม่สองสามพันนะคะป้ายแดงแล้วก็เอ่อนี่อีกสีแดงดำอีกคันนึงแคปนาวาร่าเนี่ยเอเดี๋ยวว่าจะทำรวมมัดนะมัดรวมเนาะมัดรวมนาวาร่าที่เรามีตอนนี้เนาะพี่อุ๋มเดี๋ยวเราหาเวลามาทำให้ลูกค้าสักวันหนึ่งเผื่อสาวกนาวาร่าเขายังอยาก ชมแล้วก็อยากดูรายละเอียดแบบชัดลึกแล้วก็อยากดูรอบคันเดี๋ยวจะจ้าจัดให้กดติดตามไว้เลยนะเดี๋ยวจัดให้แน่นอนคลิปหน้านะคะคันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชมฮะไมล์ สามหมื่นเก้าพัน ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน โหสวยจังเลยล่ะสวยจังเลยคันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคันนี้นะออกได้ทุกอาชีพค่ะนะคะไมล์ไมล์น้อยปีใหม่ราคาถูกนะคะถือว่าคุ้มเลยนะคะคนที่หากระบะไว้ทำมาหากินนะคะส่วนใหญ่อาชีพรับเหมา นะคะอาชีพรับเหมาอาชีพเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็เจ้าของไร่สวนมันสวนปาล์มหรือคนที่ ชอบบรรทุกหนักๆขนของเยอะใช้งานหนักหนูแนะนำเลยนะว่าลานี่น่าคุ้ม น่าสนใจอ่ะคันนี้ติดจองแล้วนะคะสีดำโอ้โหขายดีราคาอยู่แค่สี่แปดเก้าเองนะ สี่แปดเก้าเองคือลูกค้าเขาเห็นรถของเราเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยรถที่นี่มันสวยนะตัวเลือกเยอะนะคะพอมันสวยตัวเลือกเยอะลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพรถสองความน่าเชื่อถือของบริษัทของเรานะคะเปิดทำการมา ยี่สิบห้า ปีเนาะแล้วก็เรื่อง warranty โครงสร้างอะไรทุกอย่างเราก็รับประกันให้ลูกค้าหมดทุกคันก็เลยทำให้มีที่มาของว่าเราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเรื่องคุณภาพรถนะอ่ะอีกหนึ่งคันหุย สวยนะ ชงเสร็จยัง อุ้ยเสียงชงเสร็จแล้วนะคะคันนี้นะคะเป็น Isuzu ดีแม็ก นะคะตัว Highlander หนึ่งจุดเก้า X Series นะคะ X Series แท้นะ X Series แท้นะคะคันนี้ปี สิบหก ไมล์แสนหกรถมือเดียว ไมล์แสนหกรถมือเดียวราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสวยมากแม่นะคะคันนี้มันเป็นเครื่อง สองจุดห้า อ่า หนึ่งจุดเก้า ค่ะขออภัย หนึ่งจุดเก้า นะคะ X Series สีขาวมุกยกสูงนะคะราคาไม่ถึง สี่แสน ก็น่าใช้นะโอ้เดี๋ยวมีอีกสองคันอุ้ยเยอะจังเยอะมากอันนี้แค่บางส่วนเท่านั้นนะจะจ๋าพามาชมว่าโกดังสามของเราเนี่ยแน่นมากๆแน่นจนจะไม่มีที่จะจอดรถเลยอ่ะสองคันนี้ใครยังชอบความเดิม โฉมหน้าจิ้งเหลนนะคะหรือใครจะเอาความใหม่นะคะก็มาดูได้นะคะถ้าเป็นโฉมนี้นะคะมันจะเป็นปีใหม่นะคะมันแตกต่างคือ body ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะมันแตกต่างกันแค่กระจังด้านหน้าแค่นั้นเองมันเป็นบล็อกเดียวกันนะคะคันนี้ราคาสี่ห้าเก้าปีสิบเก้าไมล์สามหมื่นเก้าคันนี้ยังไม่ติดจองนะ ไมล์สามหมื่นเก้าค่ะท่านผู้ชมราคาแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองถูกกว่ารถเก๋งอีกแต่ลูกค้าได้รถไมล์หลักหมื่นไปใช้ได้ตัวยกสูงเกียร์ออโต้และมีหลังคาแคลรี่บอยตัวนี้เป็นตัว cab นะไม่ใช่ตัวสี่ประตูนะคะส่วนคันนี้เป็นตัว cab เหมือนกันราคาดีมาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะตัวรถสูงนะคะรถพร้อมขับรับประกัน warranty แน่นอนอ่ะก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะน้องจ๋าก็คร่าวๆนะคะให้ดูว่ารถของเรามีเยอะขนาดไหนนะคะดูก่อน คือแน่นจริงๆแน่นแบบสุดๆเลยนะคะ original คือลูกค้าเนี่ย freedom ได้เลยนะคะในการจะมาเลือกรถกับจ้าจ๋านะเวลาหนึ่งวันจ้าจ๋าลูกค้าหาเวลามาเลยนะคะมาเดินเลือกมาเดินช้อปปิ้งอาจจะมีโจทย์ในใจหรือว่ายังไม่มีโจทย์ในใจแต่ว่าเห็นรถมันเยอะแล้วอยากมาเลือกเชื่อเลยนะคะว่าไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนได้รถสวยๆกับจ้าจ๋าไปขับนะคะถ้าคนไหนสนใจนะคะรายละเอียดนะคะคลิปนี้นะคะน่าสนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ inbox ทัก inbox เข้ามาถ้าสนใจเรื่องรถและ request น้องกระจ๋านะน้องกระจ๋ามีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามรถทุกกัน warranty นะคะและตอนนี้นะคะเรามี งาน grand sale นะคะที่คอยที่จะ support ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขวัญเรื่องประกันเครื่องเกียร์นะคะหรือว่าจะเป็นบริการอื่นๆนะคะเสริมอีกมากมายเลยที่ลูกค้าได้ความคุ้มค่านะคะอย่าลืมออกรถฟรีดาวน์วันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ